สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันที่22ธันวาคม2566ครับ บรรยากาศซื้อขายงัวมื้อนี้เยอะแยะเป็นพิเศษพี่น้องครับ งัวแดงงัวขาวงัว หลายพี่น้องครับงัวเนื้อก็หลายครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งบรรยากาศกันนะพี่น้องเด้อ ท่ามกลางบรรยากาศฝุ่นตลบอบอวนครับ งัวใหญ่ๆ เมื่อกี้งัวแม่สาวเขาตีเป็นเนื้อหมดเลยเด้อพี่น้องครับงัวสาวใหญ่ๆเขาตีเป็นวัวเนื้อหมดเลย ตกตัวละ30,000กว่าสั่งแล้วมันประมาณ200เกือบ300โลมันก็ตกโลเท่าไหร่บ่นี่ไปหาเอาเองพี่น้องเด้อ ผมเห็นแล้วเมื่อกี้นะ งัวเนื้อได้พี่น้องครับส่วนงัวเลี้ยงงัวสาวน้อยนี่ ราคาบ่ทนหูเด้อพี่น้อง เอาขอดูราคากันครับผม เท่าไหร่พอนี่ซื้อขายไปเท่าไหร่ ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ยตัวนี้ก็สิประมาณ หมื่นกว่าๆนี่ละ
นี่เด้เขาจูงนี่
คู่นี้13,000พี่น้องครับเฮ้ย26,000
คนมาหาเป็นหนึ่ง
เอ้า ได้งัวตัวนี้13,000ซื้อเอานี่
ตัวไหน
ตัวละ13,000นี่
จักบาทป่ะ
คุณมันยังประมาณนี้ละ
จักบาทราคา
ยังต่ำนะ ของยังไปทางไหนบ้าง
ใช้เจ้าของงัว นั่นน่ะตัวละจักบาท เอ้า มันสิหูจักราคางัวบ่
เบิ่งสาวหน่อยพี่น้อง เพิ่นเอามาโชว์ตัวนี้ว่านี่ผมหูเราข้างๆงัว เท่าไหร่ไอ้
มันกล่อมเขาใหญ่พร้อม
ตัวนี้17,000อยากได้17,000ขายไปประมาณหมื่นเพิ่น14,000เนาะ13,000 14,000เอางัวเขาหูราคางัวตัวนี้บอกว่าเขาขายเลย13,000ได้เขาเห็นเราว่า โหนงัว ตัวนี้ห้องไอ้17,000มองขายตัวใดไอ้เนี่ย
มองขายก็สิอยู่6,000นี่แหละครับ
<laughs> เออใส่เบอร์ให้น้องได้ใส่เบอร์ให้ผมเนี่ย
094651
ครับ
8996
โชควัฒนาฟาร์มครับศิลาราช สาวน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเบิ่งเอา อุ้ย
จะไปหาว่าแพง ขันว่าแพงปึ๊บในบ้านเขาก็ในห้องน้ำในบ้านเขาเบิ่ง
ประมาณนี้พี่น้อง ตัวนี้13,000โผล่ขึ้นมาตอนนั้น16,000ตัวนี้มันจะกล่อมหน่อยนึง ของอ้ายเราอะนะ
ห้อง10,000
เล่ เล่นี่12,000 12,000อะไรมาเล่ตัวนี้ พ่อ เล่นี่12,000บ่ ตัวผู้เนาะตัวแม่ นี่ครับงัวสีขาวเด้อ เลือดลอยเนาะ โอ้ย คน มันหนาวมื้อพี่น้องมื้อนี้ ประมาณ16องศาเด้อพี่น้องมื้อนี้
ลดราคาเกียบล้าน
12,000เนาะพ่อเนาะ
ต่อได้อีกครับ
ต่อได้อีกเลยเล่ เลือดลอย อยู่บ้านใดล่ะงัวนี่
ศิลาลาดครับ
ศิลาลาดเพิ่นมากับอ่านเฮาที่น้องที่ทำงานด้วยกันนะ
ที่กิ่งครับมาที่กิ่ง
ที่กิ่ง ชาโลเล่ได้อพี่น้องครับ มีเหล็กโทรบ่
093
ครับ
387
ครับ
8897
ครับผม กลางสนามเป็นยังบ่ทันเข้าเลยพี่น้อง <laughs> งัวมันหลายอยู่ตรงนี้ <laughs> เขาไปมันทายไว้ได้เนาะไปกลมไปเงย <laughs> งัวมันหลายพี่น้องครับ
เพราะว่าขันว่าคือรถเพื่อขันต่ำละ300
ไปแล้วครับ12,000ชาโลเล่ตัวแม่เลือด เบิ่งตัวนี้กันเบิ่งตัวนี้กัน โอ้โห เหยียบยังนอนเลย โอ้เมียสาวหน่อยหลายด้วยเนี่ย เท่าไรลูกพี่ตัวนี้คู่นี้42แม่ลูกลูกแม่ เอาถ่ายเบิ่งไกลๆนี่แหละครับ สีแดงๆ42แม่ลูกลูกแม่ ลูกงามอยู่หน่อยเนาะ แม่ก็งามแม่ก็แจ่มอยู่42เด้อครับ งวดนี้ก็สิประมาณ 6-7 เดือนเนาะแม่ลูกได้ไหม นั่นประมาณนั้นเนาะ สีสวยครับ เออได้อยู่ตัวนี้ครับผ่านอยู่ผ่านอยู่ แม่เพื่อจะขายน้ำเลี้ยงหน่อยนึง42หัวสนามสิเป็นงัว เลี้ยงงัวสาวน้อยหลายเด้อพี่น้อง ส่วนกลางท้ายสนามจะเป็นงัวเนื้อ งัวโค้งที่อยู่ฝั่งทิศตะวันตกมาเบิ่งเอาพี่น้อง มีเลขโทรบ่ได้ใส่เนี่ย มีเลขโทรศัพท์บ่ใส่มาให้เนี่ย
088
088
7578
7578
710
710งัวอยู่อำเภอใด
อยู่วลิน
วาริน อุบลเด้อพี่น้อง42หมองตอนเอา บน <laughs> เออ มาไกลเติบมาไกลเติบ โอ้ตัวนี้แข็งแกร่มเลยตัวนี้ แจ่มเลยนะตัวนี้เนาะ โอ้ย โอ้ยมีหน่อยหนึ่งเองเนาะ ตัวนี้ก็งามครับ เอา บรรยากาศคึกคักพี่น้องครับ จักสิไปทางใดมาทีนี้หลายแห่ง ตัวนี้งาม เอาหยอกกันแล้ว ลูกแม่ลูกสีดำๆครับตัวนั้น เขามาย่างหาถึงว่าเลี้ยงเนาะสังเกตเลยเห็นบ่ย่างยังหน่อยมันทางหูกันเบิดได้นี่ทั้งละเอียดนี่ยังหน่อยทั้งละเอียดสุวรรณภูมิ ซื้อไปเลี้ยงต่อไปปล่อยต่อมืออื่นมืออื่นก็ละเอียดได้มืออื่นนี่เอ้ยมืออื่นละเอียดแม่น
พี่มามีกำไรอยากขาย
แม่นได้ค่าน้ำมันรถเนาะค่าน้ำมัน นั่นกันทั้งทีมงานพนม ทีมงานทั้งสุวรรณภูมิน้องผู้หญิงสองคนนะ ผมนี่เขากลางสนามไปพี่น้อง
คนเลี้ยงกำลังเข้ามา
เขาไปผู้เลี้ยงกันแล้วเขามาบ่ เขาไปในสนามบ่ได้ผมทายไปเนาะมันอยู่รอบนอกอยู่ไหม ร้อยเลี้ยงอยู่ประมาณหมื่น 14,000 15,000 16,000กันตัวได้สวยเนาะประมาณนี้ง่วงมันเป็นสาวหน่อยไหม ถ้าถึงๆแน่ก็ย่อมเย่าแน่ก็ประมาณ12,000ขึ้นนี่โผล่ขึ้นมาหน่อยนึงครับ นั่นตัวนั้น17,000ของอ้ายที่ว่าอยู่ศิริราชนะ17,000แต่ราคาที่ขาย15,000โซ่วัด พอกันเกินแล้ว สองตัวนี่เพิ่นขายเป็นตีเป็นเนื้อไป ตัวละ32,500 65,000สองตัวนี่เป็นตีเป็นเนื้อมันถึก75เนาะพอเนาะ75ได้อยู่เนาะ ถึก75 บาทตัวนี้ครับ ช่วงนี้งัวเนื้อกำลังออกได้พี่น้องบักใหญ่เลยตัวนี้ สองตัวนี่ ถือบัก300กว่าโลเอ้ย400กว่าโลตัวนี้75ตีเป็นเนื้อไปครับ75ขึ้นพี่น้อง75โผล่ขึ้นมาครับ แล้วแต่ตัวขนาดใหญ่ เขามาให้แล้วบ่ตัวนี้เขามาให้ยัง โอ้เจ้า65 65,000เขาให้60,000บุ้ยหายไปหลายเนาะ
เดี๋ยวกลัวอีกเนี่ยอยู่
โอ้ นี่เด้อพี่น้องประมาณนี้ครับส่งนี่ บักใหญ่เลยพี่น้องสองตัว ตรงกลางนี่เขาพัฒนาดอกพี่น้องเพราะว่ามัน แออัดแห้ง โอ้ สามตัวเท่าไหร่เลยน้องร้าน ถึงตัวเท่าไหร่สามตัวเนี่ย แม่นตัวละเท่าไหร่เอาเฉลี่ย
ครับตัวดีกว่า
บ่แม่นไล่เป็นตัวเบิ่งไอ้น้อยคุณ
ครับตัวอีกได้ 89,000
หมดนี่เล่นบ่89ขอไปข้างในไปที่น้องผมอยู่แถวๆนี้แหละเบิ่งเอา89ประมาณส่งนี่พี่น้องงัวเลี้ยง 89,000ก็ตกตัวละประมาณ20,000กว่าๆตัวนี้ที่มัน65,000เพิ่นเขาให้60,000แล้วเนาะ <laughs> 60,000แล้วบ่มักใหญ่เลย ตก70เท่าไหร่ตาย ยังไม่โต วัวมันขอไปทายไปได้ตัวนี้เฮ้ย งัวตัวเบิ่งที่แหละมันบักจังใหญ่เลย 80,000ยืนอยู่นี่แหละ โอ้อะโหลกระดังตัวนี้80,000ครับ20,000กว่าตัวสาวหน่อย โอ้ ยังแต่สายยังแต่ฝุ่นหลายเนาะตัวนี้ ไปอยู่ข้างหลังไปไหนนี่ฝุ่นยังแห้งเลย <laughs> ประมาณกันมา เอาเช็ดจิ๋วเช็ดจิ๋วมาแล้วเว้ย เอาถอยถอยจิ๋วมาแล้วเว้ย หัวโค้ง โอ้ยเดี๋ยวว่างเดี๋ยวนะ โอ้ยย่างออกมาทางนี้ก่อนครับ โอ้ย ฝุ่นครับฝุ่นเนี่ย โอ้พวกนี้หลายแห้งเลย ถึงเท่าไหร่แล้วนี่ พวกนี้เท่าไหร่นี่ โอ้หลายตัวบ่เนาะไล่บ่ถึงเนาะหลายตัวแห้งเนาะ เฉลี่ยเท่าไหร่เอ้า
ฮะ
เฉลี่ยตัวเท่าไหร่พอ
เรียก ตัวละ20,000
20,000 กุกแน่ๆเนาะพอโพเนาะ ตีเป็นเนื้อมันโค้งเนาะ งอโค้งครับ
ตัวนี้22,000
ตัวไหน
นี่
แม่ขาวนี่บ่22,000
โค้งไง
โค้งใหญ่22,000
ห้อง22,000แม่เดียว
ตัวเดียวเลยไม่โค้ง
ห้องคือสิดอก
ห้องไว้เนาะโอ้ยเดี๋ยว
ลูกมันขายแล้ว
ฮึบฮึบฮึบ เฉลี่ยละ75อีหลีพี่น้องครับ แม่ก้อมตัวใดเนี่ยพอขายไปนี่แม่ก้อมตัวใดนี่
ขายแล้ว
เท่าใด
ก็ขายเท่าไหร่หรอ
ลูกพี่โอ้จะลาบันย่างนี่ใส่เสื้อนี่ ตัวใดพอแม่ก้อมเท่าใดขายแม่ก้อมเท่าใด ขายเท่าใดล่ะฮะ หมื่นน้อยๆบ่ หมื่นเพียงเด้อพี่น้องตัวนี้แม่ก้อม
ผู้เดียวมันยังแม่นบ่
แม่ก้อมนี่หมื่นเพียง
รวมมันทางไหนมันจีทางไหนมัน นี่ละ
มันแน่นหลายกับเขาบ่ได้เด้อพี่น้องครับแย่กันอยู่นี่แหละอัดกันอยู่นี่แหละ <coughs> เอา
จักบาทเท่าไหร่ จักบาท
ขายมือหนึ่งตัวนี้แม่กล่อมหมื่นเดียว พอขายเท่าไหร่นี่
ฮะ
ขายเท่าไหร่นี่
ซื้อเขา
ซื้อเทื่อป่ะนี่เท่าไหร่นี่ ช่วงนี้ก็บ้านหมื่น อุ้ย โอ้ยเดี๋ยว มันคุณแล่นไปบ่ได้นะ คุณน้อย เบิ่งกันยาวๆพี่น้องครับเดี๋ยวให้มันซ่าลงในถึงจะเข้าไปข้างในเด้อทีนี้ครับ เอา แม่ลูกตัวนี้17,000พี่น้อง ลูกแม่งวดไทย หายเนาะดอกตุ่มนี่เนาะ แต่กระแดงดีอยู่ครับ17,000คำนี้ แม่ไล่ๆน่ะพอเท่าไหร่ไป เท่าไหร่พอตัวนั้นพี่ตัวนี้ 19,000ตัวนี้17,000สองตัวตัวนี้19,000ไอ้ตัวเดียวเลยไม่โค้งที่นั่น ก็แยกลูกเนาะ ซื้อ <laughs> โอ้เอาเขามา
ขายแล้วครับ27,000
เท่าไรหมื่นเท่าไร
27,000
โอ้บักใหญ่เลยเนาะ ตัวนี้ขายเด้อ27,000ตัวนี้ เขามาตรงกลางมันสิได้ทายเนี่ยบ่ละเอียดเด้พี่น้องเพราะว่ามันเบิ่งเด้อล่ะผม สิพยายามย่างลงออกไปมองมันถือว่าไอ้สิทายนะ17,000 19,000เฮ้ย ออกมาทางผีแล้วเว้ย ว้าคือมึงแอบอยู่กลางสนามนี่เท่าไหร่อะตัวนี้ ฮะ17,000แม่ลูกกันบอกกับตัวนั้น ตัวเดียว โอ้สมเรียบร้อย17,000ฝุ่นหลายเนาะคือมึงอยู่ตรงกลางเขาอยู่ข้างหัวสนามเบิ่งที่ละผม
บ่พ่อหัวหน้ามือซอยเด้อหัวหน้า
ครับย่างก่อนย่ายเจ้านี่บ่ปิดจมูกแน่ ยังไงเราบ่ย่านขี้ฝุ่นเลย
เออ
โอ้ยเดี๋ยว
คุณที่คุณไง
มันไงเองมือนี่
เออ
17,000เด้อสมเรียบร้อยตัวนี้ มีเลขโทรบ่ใส่มาให้ได้ไหม เกือบ
083
ครับ
358
358
7469
ครับสมเอาแล้วเด้อตัวนี้ครับผม มันถ่ายลงลึกกว่านี้บ่ได้เด้ถ่ายลงลึกกว่านี้บ่ได้มันถ่ายอยู่บริเวณนี้ โอ้ยเดี๋ยวพี่น้องย่างมาทางทิศตะวันตกว่าเท่านี้ ว่าหลายแห่งพี่น้องครับ โอ้ตัวนี้งามกว่าหมู่ไผเนาะตัวนี้วะ ย่างเบิ่งกันเรื่อยๆพี่น้องครับ เบิ่งเขาเลี้ยงตัวนี้ โอ้เขาเลี้ยงเรื่องแม่ลูก ตัวนี้เท่าไหร่ล่ะ หมื่นเท่าไหร่ นะครับตัวนี้ไหมสองตัวดีไหม จับเสือกไปจับไปเรียบร้อยบ่
30,000ตัวไม่รู้
30,000เลยบ่ โอ้ ลูกคักอยู่พี่น้องครับ30,000ได้ประมาณนี้
เก่งปานไหนก็ถือจับตัวลุงพุทธ
ฝุ่นคักนอกมื้อนี้เนาะโอ้ ฝุ่นคักฝุ่นคักพี่น้องครับ ยังแต่สวยออกมาเอา ครับครับพี่น้อง โอ้ย ผมจะถามเฉพาะราคาให้นะพี่น้องเปรียบเทียบกับสนามอื่นกูนะ ตัวนี้ก็ นี่ก็ต่อกันอยู่ในนี่เนาะเท่าไหร่เมียน้อย หมื่นเท่าไหร่ตัวนี้ต่อกัน
หมื่นให้เพิ่น10,000
โอ้
แต่ความเพิ่นจะได้12,000
ตัวหน่อยตัวเดียวเนาะ
เออว่ามันบ่มีราคาบอกพี่น้อง
12,000
FC ไปเลย ขายมาเลยนะพี่นี่ ทุกตายแล้วผู้ซื้อ
เพิ่นอยากได้12,000แต่ให้เป็น10,000แล้วเท่านี้เอ้าซ้ำนี่เนี่ยพี่น้องครับ ในบ้านจะขายแพงไหนเนาะ
เออบอกเลย
เวลามันมาตลาดมันบ่ได้มันแบบว่ามันบ่พอเดือดค่าน้ำมันรถ
โอ้ยขายบ่เลยมีแต่คนจมขาดทุนหมด
ครับแต่เพิ่นบ่เนื้อขายได้ในมื้อนี้
เออเนื้อบ่ลง
พอแล้วเนื้อน่ะก็ยังอยู่นั่นแม่บักใหญ่เนี่ยเขาให้26 27
ตัวไหน
พูดอีแดงแดงไง
คอย
ให้28บ่
ใส่25 26
25 26
โอ้
ว่าต้นละ30,000กว่า
ตัวนั้น นั่นนั่น25 26ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยคุณคักเนาะ โอ้ยเอาเบิ่งงัวไทยไปเลยนี่ครับ เอียงล่ะ มันนั่งยังอยู่กลางนี่เท่าใดเลยพอตอนนี้
เมื่อย
เท่าใด
แม่ลูก เดี๋ยว35,000นึง
ไปบ่หมื่นไปบ่หมื่น บ่ฮู้ เอาตัวนี้แม่ลูกกลางสนามครับ30,500
แพงกันรู้ดี
ลดได้อีกเนาะแม่ลูกลูกงามอยู่พี่น้องครับ แม่ลูกลูกแม่ แม่ลูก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 ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่
ตัวแม่อีกไอ้ผมบอกอีกก็ได้30,000เท่ากับ500เนาะ
ครับ
โอ้ตัวนี้งามงามงามพี่น้องครับ ครบทุกอย่างเครื่องรางแล้วดีไหมเนาะเชื่องเชื่องได้เนาะ เชื่องเชื่องเลยโอ้สวยๆเลยครับ ผมขอมากลางสนามแล้วพี่น้องมือนี้ครับ <laughs> แห้งฝุ่นมาที่นี่ครับเอาสู่กันไปครับพี่น้องเอา มาเอาพี่น้อง30,000กับ500มอง500เอาไปต่อคักเลยโอ้ย
เอามาให้ไป คนแม่ไม่เท่า
ตัวนี้30,000กับ500ยังคือยังไปยังมาจุงไปใส่เนี่ยตัวเดียวจุงไปจุงมาอยู่เนาะ ตัวนี้30,000กับ500เด้อพี่น้องครับมาเอาครับผมปล่อยหน่อยนี่แหละ พี่น้อง35,000พอตัวนี้ งามอยู่แต่ว่าคือสิให้ต่ออยู่ดอกคิดว่านะ หม่องต่อแล้วล่ะฮู้อยู่ โอ้ นี่แหละครับการถ่ายมื้อนี้ก็ลำบากนิดนึง หุ่นมันหลายครับบัดทีนี้ผมย่างมาฮอดทิศตะวันตกแล้วบัดทีนี้ โอ้ย หายใจบ่ออกครับ <coughs> มาเบิ่งว่าไทยเด้อบัดทีนี้ ฝั่งทิศตะวันตก โอ้โอ้โอ้ โอ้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  อยู่ในเกณฑ์ประมาณ15,000 16,000 ต่อเอาแท้ก็สิเหลืออยู่ประมาณ13,000 12,000เด้อพี่น้องครับงัวอยู่ในเกณฑ์นี้ บ่เกินนี้พี่น้อง